สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน ตอนนี้ยายหน่อยสำราญค่ะ อยู่ที่ทุ่งนานะคะ แดดเปรี้ยงๆ บ่ายโมงนี่แหละค่ะ เราได้รับการบอกกล่าวให้มาดูบ่อปลาค่ะ เรามาเซอร์เวย์เลาะดูบ่อปลานะคะ กำลังจะเดินทางไปบ่อปลาค่ะ บ่ออยู่ข้างหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ ทางที่เราจะไปดูบ่อปลา อันนี้คือทางที่เราเดินเข้ามานะคะ รถเราจอดอยู่ตรงโน้นนะคะเพื่อนๆ ตรงนั้นมันมีวัวเลยไม่ไปค่ะ เราก็เลยเดินเลาะมาตรงนี้แหละค่ะทุกคน นี่แหละ นี่แหละ กำลังจะไปดูค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง บ่อปลาปีนี้ บ่อนี้นะคะ เราไม่เคยสูบนะ แต่ได้รับการบอกกล่าวจากญาติเราค่ะ ว่าให้มาดู เราก็เลยมาดู เอาเดินก่อน ใครเดินเร็ว โอ้ยร้อนค่ะ หยุดใต้ร่มไม้ก่อน บ่ออยู่โน้นค่ะทุกคน โน่นๆ ทีมงานเราสามสี่คนเดินไปก่อน เราร้อนเราก็เลย <laughs> เราเดินช้ากับเพื่อนค่ะ พาเพื่อนๆ ไปดูค่ะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตของพวกเราค่ะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เราจะหยุดเนาะ ไม่ได้ทำงาน วันนี้เราก็เลยถือโอกาสเลาะเซอร์เวย์หาบ่อปลาไว้ค่ะ จริงๆ เราก็มีสำรองไว้หลายลูกแล้วแหละ แต่ว่าเราต้องหาไว้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราจะสูบอ่ะ มันจะไม่มีเวลามาดูนะ แบบคือดูไว้แล้วก็ซื้อไว้ จองไว้ จำไว้ ได้เวลาก็มาสูบเลย จะได้ไม่เสียเวลามาดูนะคะ วันนี้ว่างพอดีค่ะ ก็เลยรีบมาดู ได้รับการบอกกล่าวจากญาติๆ เรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ คือนาเจ้าของบ่อ นู่นค่ะ นาเจ้าของบ่อยาวๆๆๆ ไปถึงนู่นค่ะเพื่อนๆ นู่นค่ะ บ่อใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ยายหน่อยกำลังเดินมาค่ะ กำลังเดินไป เดี๋ยวพาเพื่อนไปดู เขาบอกราคานี่ โอ้โห สูงมากเลยนะ เขาบอกปลาเขาเยอะ เขาไม่ได้สูบมาหลายปีมาก ราคานี่ โอ้โห 15 ใบเทาค่ะเพื่อนๆ ค่ะ <laughs> เขาบอกนะ เขาบอกเรา 15 ใบเทาอ่ะ เราจะไปดูซิบ่อราคา 15 ใบเทาเป็นยังไง เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ ทำไมกล้าพูดกล้าเรียกขนาดนั้น <laughs> ต้องไปดูค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อุ้ยร้อนมากเลยเพื่อนๆ แดดบ่ายโมงนี่ ลืมเอาร่มมาแล้วจะหาว่าเราคุณหนูเกินเนาะ มันร้อนจริงนะอยู่ทุ่งนาเนี่ย กำลังเดินไปค่ะ ตามคันแทนานี่แหละ มาดูซิครับว่าเขาเจ้าคุยนักคุยหนานะ เขาไม่ใช่โม้นะ แต่เขาคุยเลยแหละว่า <laughs> ปลาเขาเยอะ ปลาเขาเยอะมาก 15 ใบเทาอ่ะ กล้าขายอ่ะ กล้าเรียกอ่ะ ไอ้เราก็ได้ยินคำนี้ก็ไม่รอช้าค่ะ รีบมาเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ บรรยากาศ โอ้ย อาจจะได้ยินเสียงเสานะ <laughs> เสียงลมหายใจที่ไม่ใช่แผ่วเบานะ แรงค่ะ <laughs> ร้อนค่ะ แดดร้อนค่ะเพื่อนๆ แดดร้อนมากค่ะ แดดร้อนจริงๆ เลย นี่แหละค่ะ จ๊ะเอ๋ โอ้ โอ้ ทางเดิน ต้องค่อยๆ เดินค่ะ คันแทนามันก็เล็กอยู่ ต้องเดินอย่างระมัดระวังค่ะ โอ้ นี่คือโลเคชั่นของ นี่คือทำเลของเจ้าของบ่อนะคะ เจ้าของนาเนาะ นี่แหละบ่อนี่แหละ เขาบอก 15 ใบเทา เจ้ากล้าไหม เขาว่าอย่างนี้นะ ป๊าด เราได้ยินคำนี้ เราต้องรีบมาดูแล้ว ใครนะ ใครนะ ฉันกล้านะ <laughs> ฉันกล้าพูดนะ มาถึงแล้วค่ะ ทีมงานเรามานานแล้วนะ แต่เราเดินช้าค่ะเพื่อนๆ นู่นค่ะบ่อ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่ราคานี่ อื้อหือ ย้ำ 15 ใบเทา <laughs> เราต้อง อุ้ย น้ำหรือเปล่า มีน้ำไหมนี่ ค่อยๆ เดินค่ะ ทุกคนเดินไปกับยายหน่อย ระวังน้ำด้วย ระวัง หลบน้ำหน่อยค่ะ โอ้ นี่แหละค่ะ หนทางเนาะ รถก็จอดอยู่ตรงโน้นนะคะ ไกลพอสมควรนะ ถ้าจะมาเอาปลานี่ ถ้าไม่ปล่อยให้ดินแห้งๆ รถถึงตรงนี้มันจะลำบากมากเลย คือถนนอยู่ตรงโน้นค่ะ อยู่ที่วัวนะคะ ถนนอยู่ที่วัวนะ นี่ค่ะ การมาทำงานของเรา บางบ่อก็ยาก บางบ่อก็ง่าย บางบ่อก็ติดถนนเลย บางบ่อก็ไกลถนนค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นู่นค่ะ ทีมงานเรา <laughs> ญาติๆ เราทั้งนั้นแหละ กำลังดูกันอยู่ค่ะ ว่าจะยังไง กำลังดูกันอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวยายหน่อยก็ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ว้าย ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ดู ดู ดูนะคะทุกคน ดูความยาว ผักบุ้งเต็มบ่อเลย แล้วก็ นานี้มีบ่อเดียวค่ะ นาเจ้านี้มีบ่อเดียวนะคะ ตรงโน้นก็ติดลำห้วยค่ะ นี่ค่ะคือบ่อราคาประเมินไว้ที่ 15 ใบเทา เราก็เลยมาเช็คดูว่ามันจะผ่านสายตาเราไหมนะ <laughs> นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้จะยาวไปเพื่อนๆ ค่ะ กลัวจะยาวไป โอ้ย เราร้อนแล้ว ถึงบ่อแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของยายสำราญยายหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานเราดูประเมินบ่อก่อนเนาะ เดี๋ยวจะว่ายังไง ซื้อไม่ซื้อ ชอบไม่ชอบเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เรามาถึงบ่อแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ อาจจะยาวหน่อย ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวได้เรื่องยังไง เอาไม่เอา ซื้อไม่ซื้อ ชอบไม่ชอบ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยจะอัปเดตค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่นี่คือชีวิตจริงของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย